สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีตุลสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน แบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตสมดุลยิ่งขึ้น สำหรับลัคนาราศีตุลตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน ชาวตุลเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความสมดุล ความรักในความงาม และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ เหมือนตราชั่งที่รักษาความสมดุลในทุกด้าน วันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีตุลในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวศุกร์ ดาวประจำราศีตุล จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความรักและความงาม ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลรู้สึกถึงพลังแห่งความสมดุลและการเชื่อมต่อกับผู้อื่น นอกจากนี้ ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสารและการเจรจา แต่ระวังความลังเลที่อาจทำให้พลาดโอกาสในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม ดวงจันทร์ในราศีพิจิกจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความสมดุลและความคิดสร้างสรรค์ เช่น การเจรจาค้าขาย การทำงานที่เกี่ยวกับความงาม หรือการสร้างความไว้วางใจกับลูกค้า เหมือนตราชั่งที่รักษาความสมดุลระหว่างรายได้และรายจ่าย แต่ระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับความสวยงามหรือการสังสรรค์ในช่วงกลางเดือน แนะนำให้วางแผนการเงินให้ดี โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม ซึ่งเหมาะกับการจัดการงบประมาณค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการลงทุนที่สร้างความมั่นคงระยะยาวนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้แสดงความสามารถด้านการเจรจาและความคิดสร้างสรรค์ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความสมดุล เช่นการประสานงาน การค้าขายที่เน้นความงาม หรือการทำงานที่สร้างความสามัคคีในทีม เหมือนตราชั่งที่รักษาความสมดุลในทุกสถานการณ์ แต่ระวังความลังเลที่อาจทำให้งานล่าช้าในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ตั้งเป้าหมายชัดเจนและปรึกษาทีมงานค่ะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม เหมาะกับการนำเสนอผลงานหรือเจรจากับหัวหน้าค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้ จากสถานที่ที่เกี่ยวกับความงามหรือการสังสรรค์ในช่วงกลางเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความสง่างามและความสมดุลของคุณ เหมือนคู่หูที่เติมเต็มตราชั่งแห่งความรัก ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความโรแมนติก จากการแบ่งปันและการดูแลซึ่งกันและกัน แต่ระวังความคาดหวังที่สูงเกินไปในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความทรงจำ เช่น เดทในสถานที่สวยงาม หรือทำสิ่งที่ทั้งคู่ชอบ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลต้องระวังความเครียดจากการพยายามรักษาความสมดุลในทุกด้าน โดยเฉพาะอาการปวดหลังหรือความเหนื่อยล้า แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่นการนั่งสมาธิ หรือฟังเพลงที่ให้ความรู้สึกสงบค่ะ สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยสร้างความสมดุล เช่น โยคะ หรือเต้น เพื่อเติมพลังและรักษาความสมดุลในร่างกายและจิตใจ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่อ่อนโยนค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินโรสควอตซ์หรือเครื่องประดับสีชมพูอ่อน เพื่อเสริมความรักและความสมดุล สีนำโชคคือสีชมพูอ่อนและสีฟ้าอ่อน ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ เหมือนสายลมที่พัดพาความงามอย่างนุ่มนวล เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีชมพูอ่อนในวันที่ต้องเจรจาหรือพบปะผู้คน เพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความรักหรือความงาม เช่น บริจาคของตกแต่งบ้าน สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับศิลปะ หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เพราะดาวศุกร์สนับสนุนความรักและความสมดุลค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีชมพูในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ แปด กรกฎาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ วางดอกไม้สีชมพูหรือของตกแต่งที่เกี่ยวกับความงามในบ้าน เพื่อรับพลังแห่งความสมดุลค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความสมดุลและความคิดสร้างสรรค์ เช่น การได้งานใหม่ที่เน้นการเจรจา การค้าขายที่เน้นความงาม หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างความสามัคคี เหมือนตราชั่งที่นำพาความสำเร็จด้วยความสมดุล วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือการได้รับการสนับสนุนจากเครือข่าย เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่เกี่ยวกับความงาม เช่น นำเสนอไอเดียที่สร้างสรรค์ หรือเข้าร่วมงานสังคมในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ คือ สอง หก และ เจ็ด เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความสมดุลและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข หก หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข สอง ค่ะ สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีตุล เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความสมดุลและความรักในความงามให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความลังเลมาขัดขวางโอกาส ดาวศุกร์จะช่วยให้คุณเปล่งประกายถ้าคุณกล้าแสดงออกถึงความเป็นตัวคุณ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นตราชั่งที่รักษาความสมดุล แต่รู้จักเลือกสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ